สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ 4 มกราคม 2563 ปีใหม่ 2564 มาพร้อมกับการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ ใครกาดตกครับ สรุปความได้แล้ว พระราชกำหนดฉุกเฉินเกี่ยวกับโควิดเนี่ย ประกาศใช้มา10 กว่าครั้งนะครับไม่มีวันใดเดือนใด นาทีใดว่างเว้นจากพรก.เลย นั่นก็คือ กำลังเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะทหาร ที่เป็นเจ้าพนักงานต้องดูแล การเข้าออก การทำการทำงานการ ไปไหนมาไหนของผู้คนทั้งหลายเขาเรียกว่าจำกัดสิทธิ์ครับคุณได้พรก.ไปแต่การปฏิบัติงานของคุณหย่อนยานเหลือเกิน คราวนี้ประชาชนไม่ได้กาดตกนะครับ เจ้าหน้าที่ของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐกาดตกเอง นำแรงงานต่างชาติเข้ามา เกิดเหตุอยู่ที่แผงกุ้งนะครับที่ขายกุ้งตลาดกุ้งอยู่ที่มหาชัยแล้วก็ออกไปต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้แพร่กันไปเกือบทั่วประเทศแล้ว เกิดเหตุจากรัฐบาล โฆษกสปค.ก็บอกว่า ไม่มีเงินเยียวยาจะไม่เป็นภาระภาษี พูดยังกะแม่ไม่มีมันสมองเลยภาษีอากรที่พวกกับผมเสียภาษีไปจ้างเป็นเงินเดือนของพวกคุณพวกคุณทำงานหย่อนยาน โควิด ชุดที่แล้วชุดแรกก็เกิดจากสนามมวยลุมพินี เจ้าหน้าที่ของรัฐทหารเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกและคณะ เจ้ากรมทหารบกและคณะนะครับ จนป่านนี้ ความผิดเป็นยังไงก็ไม่ทราบเดี๋ยวนี้ได้ทราบว่าได้ผ่อนผันกันได้กลับมาทำหน้าที่เหมือนเดิมแล้วหย่อนยานกันอยู่อย่างนี้แหละครับทำเป็นเรื่องเล่นไปได้เรามีคนบริหารงานโควิดที่แย่มากคือรัฐบาลชุดนี้ครับ ถ้าประสบความสำเร็จรัฐบาลก็ถือเอาเป็นผลงานแต่ว่าถ้าหย่อนยานหน่อยก็ไปโทษพี่น้องประชาชนว่าไม่ให้ความร่วมมือ ผมจึงคิดว่าปีนี้เป็นปีวัวนะครับปีวัว แต่เป็นปีวัวอย่างไรครับฝากกรอนไปให้นะครับปีวัวแต่ใช้ควายบริหาร มันจึงโง่ดักดานเกินแก้ไข ขอขอบคุณภาพปรากฏนั้นถูกใจ แล้วจะเดินไปยังไงประเทศกรู <laughs> มีรูปในโซเชียลครับคุณใครก็ไม่รู้หน้าตาเหมือนคุณประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วก็ชูป้ายบอกว่าปีวัวแต่ใช้ควายบริหารแม่ มันอย่าโยนแล้วนะครับเพราะว่าอย่าปิดกิจการเขาเลยต้องป้องกันไม่ใช่ควบคุมแบบที่ทักษิณชินวัตรเขาแนะนำเนี่ยนี้เป็นเดือดเป็นแค้นนะครับวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้พอทักษิณเขามีไอเดียที่ดีเกินกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นล้านล้านเท่ากับไม่สนใจกับที่จะปิดกิจการสมาคมภัตตาคารก็ทำหนังสือบอกว่าถ้าปิดเที่ยวนี้เสียหายแน่เป็นแสนแสนล้านคนตกงานแน่กระทบต่อภาคเกษตรกรรมที่จะสั่งซื้ออาหารต่างๆมานะครับ ขอให้รัฐบาลอย่าทำเป็นเล่นนะครับอย่าทำเป็นเล่น ปีวัวอย่าใช้ควายบริหารอย่างเด็ดขาดนะครับผมคนหนึ่งไม่ยอมปล่อยมานานแล้วนะครับปล่อยมานานแล้วคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยจะเป็นอะไรก็ช่างแต่บทกลมันบอกว่าปีวัวแต่ใช้ควายบริหารมันจึงโง่ดักดานเกินแก้ไขครับขอบคุณครับสวัสดีครับ